ของจริงคือตัวคุณ
สวัสดีครับ ผมศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจครับ Aof Academy The Winner คนล่าสุดครับ ใช่ไหมครับว่าความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผม มันเริ่มตั้งแต่ที่ผมตัดสินใจทำสิ่งที่ผมฝัน นั่นก็คือความกล้าที่จะสมัครเข้ามาแข่งขันในบ้าน Academy และผมก็ยังมีพี่กุ้งสุทธิราชที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมกล้าที่จะทำในสิ่งที่ผมฝันไว้ ผมกล้าที่จะค้นหาตัวตนที่แท้จริงของผม กล้าที่จะดึงสิ่งที่ผมฝันที่ผมคิดออกมาให้ทุกคนเห็นว่าผมทำได้ครับ การใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้าน Academy ทำให้ผมได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะความสามารถในตัวผมให้มากขึ้นครับ เมื่อผมเหนื่อยผมก็จะพักและหยุดคิดสักพัก แล้วก็จะปลอบใจตัวเองด้วยสิ่งที่ผมชอบ เมื่อร่างกายผมสดชื่นขึ้นเมื่อไหร่ ผมก็จะเต็มที่กับความฝัน เต็มที่กับชีวิตครับ จากความกล้าและความตั้งใจในวันนั้นทำให้ผมมีวันนี้ นี่แหละครับ ตัวจริงของจริงของผม